วันนี้เราจะมาแก้ไขปัญหาน้ำที่เขาใหญ่กันค่ะ
สถานที่ที่เรามาต้องบอกว่าคฤหาสน์หรูมาก
ปัญหาน้ำที่เจอก็จะมีหินปูนเยอะสุขภัณฑ์เป็นคราบ
ค่ะ
บางคนอาบน้ำจะรู้สึกคันตัว บางที่น้ำไม่ใสมีสีเป็นสนิม
เคยเจอไหมครับสำหรับบ้านที่สุขภัณฑ์เป็นคราบขาว ใช้งานนานๆไปต้องเปลี่ยนสุขภัณฑ์ออก แต่ถ้ามันมีระบบกรองชนิดนี้มันสามารถช่วยได้ ที่นี่คือเขาใหญ่โครงการเบลล่าเดอมอนเต้สวยทุกหลังนะครับสวยทุกหลังเลย แต่ด้วยความที่ว่าเป็นเขาใหญ่เนี่ยคุณภาพน้ำเนี่ยมีสนิมแดงมีกลิ่น แล้วก็มีในเรื่องของความกระด้าง ค่อนข้างสูง ทางเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็เลยให้เรากิจวิศวกรรมได้มาติดตั้งระบบกรองน้ำเพื่อใช้ในบ้าน ชุดนี้จะเป็นชุด หัวออโต้นะครับถังขนาด 12 นิ้ว ใส่แอนทราไซต์นะครับแล้วก็คาร์บอนนะครับถังนี้หัวออโต้นะครับแล้วถังนี้ก็จะเป็นเรซินนะครับหัวออโต้เหมือนกันนะครับประกอบไปที่ ถังน้ำเกลือ เอาไว้คอยล้างสารกรองเรซินซึ่งเราตั้งเอาไว้ทุก 10 วัน ที่นี่คนยังมาอยู่ไม่ได้ประจำก็เป็นแค่มาเที่ยวพัก 2 วัน 3 วันนะฮะก็ตั้งเอาไว้ระดับประมาณนี้ ชุดนี้ราคาสบายๆครับ แต่ได้คุณภาพน้ำที่ มีคุณภาพกว่าปกติแน่นอน เอาไปใช้ในบ้านทุกที่ จะสะอาด นะครับ ใช้อย่างเดียว
ใช่ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยว จากตรงทางน้ำเข้าเนี่ยเราจะ
ก่อนลงมือทำจริง เรามีการวางแผนกับทีมช่าง เพื่อให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าและมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะโดยที่เราจะพิจารณาระบบเก่าของลูกค้าที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
ผสมผสานระบบกรองน้ำของกิจวิศวกรรม
เพื่อให้ลูกค้าใช้งานได้ง่าย เป็นระบบที่ไม่ซับซ้อน และผู้ดูแลดูแลได้ง่าย เครื่องกรองไฟเบอร์ สารกรองน้ำ และอุปกรณ์ทุกชิ้น เราเน้นที่คุณภาพและมีมาตรฐาน ยิ่งไปกว่านั้นเรามีสต็อกเป็นของตัวเองจึงทำให้ราคาไม่แพงเลยค่ะ งานติดตั้งระบบเราเน้นถึงความสวยงามและความปลอดภัยค่ะ งานที่ออกจากกิจวิศวกรรม มั่นใจได้เลยค่ะว่าคุณภาพแน่นอน
ทำไม ลูกค้าถึงได้เลือกกิจวิศวกรรม คือด้วยความที่ว่าต้องบอกก่อนว่าทางกิจวิศวกรรมของเราเนี่ย ตั้งใจยินดีและบริการลูกค้าทุกที่อยู่แล้ว นะครับ ด้วยความที่เรามีทีมงานทำงานเร็วทันเวลา ราคา ตรงตามความต้องการของลูกค้าไม่แพงอย่างที่คิดครับ
งานที่โครงการเราไม่ได้ทำแค่หลังเดียว มีหลังนี้ด้วยค่ะ นี่คืออีกหลังหนึ่งนะคะ ที่ทำถึงระบบน้ำดื่มเลย เป็นเครื่อง RO ระดับ 6Q ค่ะ ซึ่งมีกำลังการผลิตน้ำถึง 6,000 ลิตรต่อ 1 วัน คุณภาพน้ำจะดีมากๆเลยค่ะ โดยมีค่า TDS ที่น้อยกว่า 50 ppm แน่นอน สามารถกรองละเอียดได้ถึง 0.001 ไมครอน ส่วนระบบ soft บ้านนี้ใช้ถังไฟเบอร์ 16 นิ้ว อัตราน้ำไหลผ่าน 2,500 ถึง 4,500 ลิตรต่อชั่วโมง ควบคุมการล้างสารกรองด้วยระบบหัวออโต้ ซึ่งจะทำการล้างสารกรองอัตโนมัติตามวันเวลาที่เราได้เซตค่าไว้ทำให้คนดูแลที่จะต้องดูแลต่อง่ายมากๆเลยค่ะ ระบบท่อใช้เป็นท่อน้ำไทยหนา 13.5 เพื่อความแข็งแรง ถังกรองแต่ละถังใส่สารกรองที่มีคุณภาพ ถังกรองแรกใส่แอนทราไซต์กับแมงกานีสเพื่อกำจัดสนิมและทำให้น้ำใสค่ะ ส่วนถังต่อไปเราจะใส่คาร์บอนค่ะ เพื่อกำจัดสีและกลิ่น และสารเคมีอันไม่พึงประสงค์ค่ะ ถังถัดไปคือเรซินค่ะ เพื่อกำจัดความกระด้างหรือหินปูน
ก่อนอื่นนะคะมนต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ ที่ไว้ใจกิจวิศวกรรมนะคะ ให้มาดูแลระบบน้ำของบ้านมูลค่าหลักร้อยล้าน สวยมากเลยทุกคนทำไมถึงควรเลือกใช้กิจวิศวกรรม ก็คือข้อหนึ่งเลยค่ะ เรามีประสบการณ์เกือบ 50 ปีค่ะทำให้เรารู้ทุกระบบทุกปัญหาของน้ำค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถแนะนำนะคะ ให้ลูกค้าได้อย่างตรงจุด 2 ค่ะ เรามีทีมช่างเป็นของตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถควบคุมนะคะ คุณภาพของระบบได้ 3 เลยนะคะ ในเรื่องของความรับผิดชอบค่ะ เราเป็นบริษัทมืออาชีพค่ะ เรื่องของเวลานะคะ เรื่องของวินัยนะคะ ในเรื่องของไทม์ไลน์ที่เราทำได้ตรงตามความต้องการของลูกค้าและเสร็จทันเวลาเสร็จไวแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะงานก็เสร็จเรียบร้อยดีแล้วค่ะ หากว่าท่านมีปัญหาในเรื่องของระบบน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสนิมมีสีมีกลิ่นน้ำไม่ใส น้ำมีหินปูนความกระด้างสุขภัณฑ์เป็นคราบ น้ำรสชาติไม่อร่อย น้ำรสชาติไม่ดี หรือปัญหาต่างๆ ที่ท่านเจอในเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะคะ กิจวิศวกรรมยินดีรับจบทุกปัญหาค่ะ ในราคาที่ไม่แพงเลย ทักเข้ามาคุยกับเราก่อนนะคะ